ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 9 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีหงส์เปิดศึกแย่งเด็กเมเจอร์ลีกในครั้งนี้ โดยแมนยูของเราแล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะเตรียมเปิดศึกนอกสนามในการล่าตัวริคาโดเปปี้กองหน้าวัยรุ่นชาวอเมริกัน ของ FC ดักรัส โดยดาวเตะวัย 18 ปีรายนี้ก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญในทีม FC ดักรัสนะฮะแห่งเมเจอร์ลีกในช่วงต้นปีนี้ เขาทำไปทั้งสิ้น 13 ประตูในศึกเมเจอร์ลีกในฤดูกาลนี้ และก็ด้วยฟอร์มของเจ้าตัวนั้นทำให้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเปปีนั้นทำไปถึง 3 ประตูจากทั้งหมด 6 นัดที่รับใช้ทีมชาติอเมริกา และกำลังเป็นที่จับตามองสำหรับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปในครั้งนี้ โดยแมนยูและก็หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจับตาดูดาวรุ่งรายนี้มาหลายเดือนแล้ว โดยมีแมวมองไปชมการแข่งขัน FC ดักรัสหลายนัด ขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีการรายงานมาว่า CBS ว่าแอตเลติโกมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับผมที่ให้ความสนใจในตัวเขาด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกจากทางเยอรมนีก็เป็นอีกทีมที่มีข่าวผูกพันกับทางเปปีในครั้งนี้ นั่นหมายความว่าทั้งผีแดงและก็หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ดุเดือดในครั้งนี้ โดยทาง FC ดักรัสเนี่ยตั้งค่าหัวของเขาเอาไว้อย่างน้อย 7.5 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟิลิปปัดซบผีขอเลือกหงส์ดีกว่านะ โดยทางเควินฟิลิปนะฮะกองกลางของทางลีดส์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะบอกปัดแมนยูเพื่อจะรอโอกาสที่จะได้ย้ายมายังลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 10 ปีรายนี้เป็นเป้าหมายของผีแดง ซึ่งต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแผนมิดฟิลด์โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลของทางเจอร์เก้นคล็อปก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะฮะเกี่ยวกับเขาหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร 2020 กับทัพสิงโตคำรามในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามความภักดีของฟิลิปที่มีต่อทางบริดนั้นทำให้เขาต้องระมัดระวังในการย้ายไปอยู่กับทางคู่แค้นของสโมสรจากทางยอร์กเชียร์ซึ่งตามการรายงานจากทางซันสปอร์ตนั้นได้เปิดเผยแล้วว่าฟิลิปคนนี้ไม่ต้องการทำให้แฟนๆบรีดนั้นต้องรู้สึกไม่ดี และก็ทำลายสถานะของเขาไปกับสโมสรหากเปลี่ยนไปค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเชื่อมาว่าแฟนๆจะยอมรับได้มากกว่า หากเขาเลือกย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์หากมองไปยังความก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข้งในครั้งนี้สำหรับทางเจ้าของฉายาปิโร่แห่งยอร์กเชียร์เขาเข้ามาร่วมทีมบรีดเมื่อช่วงตอนอายุ 14 ปี โดยนับตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา เขาก็ลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งสิ้น 226 นัด ณ เวลานี้แต่ผมเป็นว่าน่าเสียดายนะฮะที่จะได้บอกว่าทางเควินฟิลิปคนนี้เขาสนใจจะเลือกหงส์มากกว่าผีซะอย่างนั้น งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เสร็จแมนยูอย่างแน่นอน สื่อแฉอาแจ็คมองหาตัวแทนเทนฮากแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยแมนยูสอเขาได้เอริกเทนฮากกุนซือทีมอาแจ็คมารับบทนายใหญ่คนใหม่ของสโมสรในช่วงซีซั่นหน้าหลังจากตัวนั้นและก็ผู้บริหารของเจ้าถิ่นโยฮันครัมอารีนาแสงท่าทีตรงกันแถมสื่อแฉมาว่ายอดทีมแห่งเมืองกังหันลมนั้นเริ่มมองหาโค้ชคนใหม่เอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยกระแสข่าวระหว่างเทนฮากกับทางปีศาจแดงนั้นกลับมาคึกคักกันอีกรอบนะฮะหลังจากกุนซือยอดทีมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแสดงฝีมือพาทีมกำชัยในรอบแบ่งกลุ่มช่วยแชมเปี้ยนลีกได้ครบทั้ง 6 นัด อีกทั้งก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้เขาคนนี้ก็ได้เปรยออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าพร้อมจะย้ายไปรับงานสโมสรในต่างแดนในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองนะฮะเทนฮากจึงกลายมาเป็นชื่อที่ถูกโยงกับทีมแมนยูมากกว่าทางมาริซิโอ โปเชติโนโค้ชทีมปารีสแซงต์แชร์แมงที่เลือกเล่นแบบปิดปากเงียบนะฮะแม้ขนาดทางเกรี่เนวิลกูรูอดีตกองหลังของโรงละครในความฝันจะส่งเสียงเชียร์ให้อดีตต้นสังกัดแต่งตั้งพอชคุมทัพแทนราฟ รังนิกกุนซือชั่วคราวในช่วงสั้นหน้าก็ตามทีในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าผมพร้อมแล้วที่จะย้ายไปคุมทีมในต่างแดนผมแฮปปี้นะที่จะรับความท้าทายในครั้งนี้กุนซือวัย 50 ปีนี้ก็ได้กล่าวแต่ผมนั้นไม่ได้ไล่ล่างงานนะหากไม่มีทีมไหนติดต่อเข้ามาผมก็ไม่คิดมาว่าอาชีพโค้ชของผมมันล้มเหลวพร้อมกันนี้ล่าสุดทางเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ CEO ของทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งก็เคยเฝ้าเสาให้กับทางแมนยูมาแล้วระหว่างปี 2005 ถึง 2011 นะฮะยังเคยให้สัมภาษณ์คล้ายกับว่าพร้อมเปิดทางให้กับทางเทนฮากย้ายไปรับงานทีมผีแดงเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ โดยเขาได้บอกว่าเขานั้นมีชื่อโยงกับทางโอลด์แทรฟฟอร์ดมาอยู่แล้วนั่นก็หมายความว่าเขาทำงานได้ดีมันเป็นเช่นเดียวกับทางนักเตะของเราซึ่งโชว์ฟอร์มไม่ดีและก็ได้รับความสนใจในครั้งนี้ซึ่งในอดีตนั้นเราเคยบอกปัดความสนใจที่มีมาถึงโค้ชและนักเตะของเราเราก็จะทำเหมือนเดิมแต่เราต้องทำให้แน่ใจมาว่าเรานั้นพร้อมรับมือณเวลานี้ ต่อกรณีของเทนฮาก ไมค์แฟร์ไวช์ผู้สื่อข่าวของเดอะเทเลกราฟสื่อดัตได้เผยแล้วว่าอาแจ็คเนี่ยเตรียมตัวรับสถานการณ์เอาไว้แล้วหากมีอันต้องเสียกุนซือคนเก่งไปและพวกเขาเล็งไปที่ตัวเลือกหลายรายโดยเฉพาะปีเตอร์บรอสนายใหญ่ทีมบริยงเป็นชื่อที่สโมสรนั้นยกให้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ณเวลานี้ อย่างไรก็ดีนะครับผมโรนันเดอบูนะฮะอดีตกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ลงความเห็นมาว่าเทนฮากไม่ควรจะย้ายไปรับงานกับทางแมนยูแต่น่าจะเลือกย้ายไปคุมทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซะมากกว่านะเนื่องจากเขามีประสบการณ์เป็นนายใหญ่ทีมบาเยิร์นมิวนิกชุดบีมาก่อนแล้วหน้านี้ในครั้งนี้ เขาเคยมีประสบการณ์กับทางบาเยิร์นมิวนิกและเขาก็พูดภาษาเยอรมันได้คล่องปือเลยนะ ผมไม่ได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะจบที่เทนฮากจริงไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกกินแห้วแล้วสื่อเผยเหตุผลเดมเบเล่ปัดซบแมนยูในครั้งนี้ โดยสื่อเมืองกระทิงนะฮะปูดว่าแมนยูนั้นติดต่อทาบทามอุสมานเดมเบเล่ให้ย้ายมาร่วมทัพแต่ก็ถูกขุนพลทีมบาร์เซโลนาไปเสร็จไปโดยมีทีมในเกมทางภารกิจอีกหนึ่งรายที่จอได้ตัวปีกทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไปครอบครองโดยงานที่ทางมุนโดจปอจิโวนะฮะกล่าวอ้างมาว่าฟราฟรังนิกเล็งไปที่เดมเบเล่ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเขาเนื่องจากพ่อค้าแข้งผิวสีนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทีมคัมนูในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 และก็ประกาศไม่ต่อสัญญาอย่างชัดเจนด้วยการย้ายสังกัดสถานเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ดีหลังจากทางกุนซือชาวเมืองเบียร์ทาบทามไปถึงตัวแทนของนักเตะเนื่องจากมาว่าต้องการได้เขาเนี่ยมาลากเลื้อยทำเกมรุกทางกราบขวาให้กับผีแดงแต่ถูกดาวเตะทีมบาร์เซโลนานั้นบอกไปเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ ต่อประเด็นดังกล่าวนั้นสื่อเจ้าเดียวกันระบุเลยว่าเดมเบเล่คนนี้ไม่ต้องการจะย้ายมาเจอกับการแข่งขันในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากแมนยูเหมยนักเตะนะฮะทางกราบขวาที่ต้องแย่งกันลงแข่งขันกันอยู่แล้วหลายรายทั้งจินดอนซานโชเมสันกรีนวูชและก็มาคัสแรชฟอร์ดซึ่งสามารถเป็นตัวเลือกทางฝั่งขวาได้เช่นเดียวกันนะ กระนั้นก็ดีสื่อสเปนิสรายงานเพิ่มเติมมาว่าเดมเบเล่เนี่ยกระหายย้ายไปค้าแข้งหรือว่าค้าเกี่ยวกับสโมสรในลอนดอนเนื่องจากทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่ทีมเชลซีสนใจจะสัญญากับเขาเช่นเดียวกันนะ และที่สำคัญนะฮะสิงห์บลูเนี่ยซอแวร์หวังจะโลกคริสเตียนพูลิชิชออกไปจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์จะทำให้เดมเบเล่นั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เขาจะยึดตำแหน่งตัวจริงกับทีมเงินถุงเงินถังแห่งกรุงลอนดอนและก็ส่งผลให้ผีแดงนั้นต้องรับประทานแห้วในครั้งนี้ ส่วนด้านทีมยักษ์ใหญ่ของกาตารันนั้นคาดกันว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะฮะนอกจากยอมจะขายเดมเบเล่คนนี้ทิ้งทันทีในช่วงตลาดนักเตะช่วงปีใหม่เพื่อจะแลกกับการรับเงินค่าตัวแทนที่จะเสียสตาร์ดังคนนี้ไปแบบฟรีๆหลังจบในซีซั่นนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ดีลของเดมเบเล่นะฮะก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่จนถึงณเวลานี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ สิ้นสงสัยนะเปิดเหตุผลแมนยูถูกโยงกับทางแวนเนอร์ โดยแฟนบอลแมนยูออกอาการฉงนไปตามกันนะฮะหลังสื่อประโคมข่าวมาว่าราฟ รังนิกกุนซือชาวเยอรมันสนใจจะคว้าติโมแวนเนอร์กองหน้าเกือกฝืดของเชลซีมาเสริมทัพในช่วงปีใหม่นี้ ซึ่งต่อกระแสข่าวดังกล่าวนั้นล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยเชิงลึกออกมาแล้วว่า มีความเกี่ยวข้องกับทางเซซ่าเลนเซ่นักจิตวิทยาทางการกีฬาที่กุนซือชาวเยอรมันดึงตัวมาร่วมงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดหนึ่งต่อจากทางคริสอามาสชาวอเมริกันซึ่งได้รับตำแหน่งมือขวาของรังนิก สำหรับทางเหตุผลที่ทางผีแดงนั้นถูกแชร์ว่าพร้อมจะดึงแวนเนอร์คนนี้มาร่วมทัพนั้นก็เป็นเพราะว่าเลนเซ่วัย 16 ปี มีลูกสาวชื่อเปาร่ามักดีริน่าเลนเซ่ซึ่งเธอผู้นี้เป็นแฟนของดาวยิงทีมสิงห์บลูและทั้งคู่คบหากันมาได้ 4 ปีแล้วนับตั้งแต่ดาวยิงทีมชาติเยอรมันค้าแข้งอยู่กับทางทีมแอร์เบไลซิกในบ้านเกิดแถมเลนเซ่นั้นเคยทำงานให้กับทางไลซิกกันด้วยในปี 2015 ช่วงที่รังนิกเป็นกุนซือในตอนนั้น อย่างไรก็ดีนอกจากทางเลนเซ่และก็อาร์มัสแล้วเนี่ยล่าสุดกุนซือผีแดงก็เสริมทีมสตาฟไปกับตัวเองโดยเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะโดยดึงเฮลบุสโกรสเจ้านายเก่าวัย 75 ปีมาช่วยงานในทีมดังของทางภารกิจในครั้งนี้ สำหรับทางโกสนั้นถือเป็นคนที่ช่วยให้รังนิกก้าวเดินบนเส้นทางสายกุนซือโดยทั้งคู่นั้นร่วมงานกันในทีมเยาวชนของสตุตการ์ดเมื่อ 30 ปีก่อนฉะนั้นทั้งสองได้ร่วมงานกันอีกครั้งที่ฮอฟเฟนไฮม์และก็มีคนที่ 3 ตามมาในทีมแอร์ไลซิกปี 2012 ซึ่งโกรสนั้นได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาขณะที่รังนิกสวมบทผู้อำนวยการการกีฬาในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้เองจึงเท่ากับว่าโกรสนั้นเคยร่วมงานกับทางแวนเนอร์เช่นเดียวกันและเขาก็อาจจะช่วยกระตุ้นกองหน้าวัย5 ปีรายนี้ให้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้อีกครั้งก็เป็นได้นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ